โอ
แว่นเนาะ
้
สายหมอบ
สายหมอบ
บ่ได้แม่กับพูดโถเนี่ยนะเด็กแว่นนะผู้เฒ่าผู้เฒ่าแว่นหญิงแว่นไว้เลยเด็กแว่นน่ะ
ตั้งบ่ถึก
เด็กแว้นสายหมอบ
เนี่ยเป็นได้ได้มาที่กลับอ่ะ
เป็นไหนเด็กแว้นสายหมอบอ่ะ
เด็กแว่นใช้บอบอ่ะ
ยางแตกบ่
นะ
อย่างหัวติ
ยางแตกบ่
ฮะ
เบิ้งเลยนี่ทั้งพี่กะสี
เป็นไง
แม
ระเบิดแล้วนี่
เอ
ง
เอเลี่
อ
ทั้งสองฝั่งแล้วเนี่ย
นี่
เนี่ย
อันนี้ก็จีระเบิด โอ้
มึงจัง
สิได้กลับบ้านได้บ่ผัดได้นี่
ย
จับกลับไหนไปยัง
สองคนมานะ โอ้
พากันหมอบไปโอ้โหรูปเนาะ
ฟ้ากันหมอบยังเดียวสายหมอบอ่ะ
โอ
โอ้ย้แทงบ่ได้อ่ะ
ย พี่มาได้ยังไงวะ
หมอบแม่งติดแว่น
เจ๊มีแค่นี้เลยค่ะ
แสนตัน
โอเค โอเค
ว้ายหวยมากว่ะ
น้องซัน.